สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าพรจากจักรวาลถึงคุณในวันนี้นะคะ มีกองไพ่เลือกสามกองนะคะ กองแรกพรจากดอกหญ้า พรจากการค้นพบตนเอง พรจากเงินตรา เลือกรับพรที่คุณชอบใจได้เลยค่ะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงนะคะ แสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองพรจากดอกหญ้านะคะ กองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีนะคะ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เหมือนคุณนะคะไปรู้อะไรบางอย่างมานะคะ เอ่ออาจจะเป็นเรื่องข่าว ของมือที่สามนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณก็เลยตัดสินใจที่จะปลีกตัวนะคะ ออกมานั่งอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ ขอนั่ง คิดทบทวนถึง สิ่งต่างๆที่ผ่านมานะคะ คิดทบทวนถึงความรักที่มีให้กันที่ผ่านมาที่ผ่านมาได้ร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมาจนมั่นคงนะคะ คุณกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะคะ ไพ่อยากจะ แนะนำคุณว่านะคะ คุณนะคะมีความเป็นแม่นะคะ เป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อีกไม่นานนะคะจะมีโอกาสนะคะเข้ามา ให้คุณนะคะ ให้คุณเลือกนะคะ มากมายหลายอย่างนะคะ เป็นโอกาสต่างๆในหลากหลายเรื่องนะคะ ซึ่ง ที่จะให้คุณนะคะต้องตัดสินใจเลือก นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกนะคะสำหรับพรจากดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้ามีอยู่ทั่วโลกนะคะ เชื่อมต่อกับผู้คนเพื่อให้ผู้คนเชื่อมต่อกับสรรพสิ่ง <coughs> รอบตัวด้วยความอ่อนโยนอ่อนน้อมต่อกัน ดุจดั่งต้นหญ้าที่อ่อนโยนและเข้มแข็ง แม้พายุพัดมาต้นหญ้าก็ไม่เคยหักโค่นเลย ดอกหญ้าที่ปลิวไปกับสายลม ตกหล่นเติบโตเป็นต้นใหม่ ความอ่อนโยนถูกกระจายไปทั่วโลก เรามาเชื่อมต่อกับต้นหญ้าเพื่อรับพลังงาน เพื่อรับพลังแห่งความอ่อนโยนกันเถอะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองพรจากการค้นพบตัวเองนะคะ <coughs> ไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ขณะนี้นะคะ คุณมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ กับเรื่องที่มีการต่อสู้แย่งชิงความสำเร็จกันในหน้าที่การงานนะคะ ไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณนะคะ มอบความรักความเมตตาให้กับตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ ให้คุณนะคะ ตัดสินใจหยิบยื่นโอกาส นะคะ ทางหน้าที่การงานนะคะ ให้กับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ ให้เขาได้ทำบ้าง ซึ่งจะเป็นการประคับประคอง เอ่อความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไปได้นะคะ และมอบความรักความเมตตาให้กับเพื่อน ร่วมร่วมงานทีมงานนะคะ เช่นอาจจะ ไปไหนเวลาเราไปไหนมาไหนมาเราก็มีการซื้อของมาฝากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ สำหรับพรจากการค้นพบตนเองนะคะ เราทุกคนล้วนอยากมีความสุขในชีวิต เราตามหาและทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้ความสุขมาในบั้นปลายของชีวิต จนเราลืมที่จะมีความสุขณตอนนี้ การมีความสุขทุกขณะจิตที่รู้ตัว คือการค้นพบตนเอง คือการกลับเข้ามาหาตัวเอง เมื่อพบตัวเองแล้ว คุณจะได้รับความรักที่เปี่ยมล้นจากหัวใจตนเอง เรามาค้นพบตัวเองกันเถอะ อันนี้ก็มาจากคนละเด็กกันนะคะ แต่ว่าความหมายมันจะอันเดียวกันกับอันนี้นะคะ ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองพรจากเงินตรานะคะ กองนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ได้จบลงไปนะคะ เพราะมีการ เพราะเรื่องของความหึงหวงของคนรักนะคะ ไพ่อยากแนะนำนะคะ ให้คุณนะคะใช้เวลานี้นะคะ กลับมาสำรวจใจตัวเองนะคะ ถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความต้องการของตัวเองนะคะ เฝ้ามองสังเกตการ ดูความเป็นไปของเขาเนี่ยอยู่ห่างๆก็พอนะคะ และในตอนนี้นะคะ คุณมีภาระหน้าที่นะคะ ทางการงานนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบมากมายนะคะ ให้หันมาโฟกัสในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งงานที่คุณทำอยู่อะค่ะ เหมือนคุณทำงานแบบปิดทองหลังพระนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับพรจากเงินตรานะคะ เงินตรามหาโชค เปิดรับความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดกาลด้วยการเชื่อมต่อกับเงินตราด้วยความรัก เพราะเงินถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรักเพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของแก่กันและกันด้วยความเอื้ออาทร คุณค่าของเงินตราที่หมุนเวียนอยู่ในกระเป๋าของคุณ คือความรักที่อบอวลอยู่ในหัวใจของคุณนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และการติดตามนะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ